ตำมะยมยั่วยั่วจ้า เอฟ ซี สิน้ำลายไหลกับโสรยาบ่น้อตำบักยมแบบเปรี้ยวจี๊ดถึงใจ
เผ็ด
แซ่บแบบมากเวอร์ มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินส้มกินแซวกับโสรยาเด้อจ้าคิดอยากตั้งแต่อยู่โรงงานแล้วล่ะบักยมนี่ก็บ่ได้ซื้อเด้ก็สิได้มาฟรีพี่น้องก็สิว่าของฟรีเอามาแต่ไสอีก เอ้าบักยมอยู่โรงงานก็ดกเต็มต้นอยู่แม่โสรยากับคุณชายก็พากันไปหาขึ้นเอาสันตัวหากแต่ว่าโสรยาบ่ได้เป็นผู้ขึ้นเด้เป็นผู้ถ่ายคลิปอยู่ทางล่างผู้ขึ้นพุ่นเพิ่นนั่งจอคออยู่เทิงต้นบักยมพุ่นน่ะใส่เพิ่นตอนแรกเพิ่นก็ฮ้องฮือใส่เฮาอยู่เด้แต่ก็ผ่านไปบ่พอสองนาทีก็พาเฮามาเอานี่ล่ะเอามาขึ้นให้แต่ละเทื่อเบิ่งพี่น้องได้ตั้งเคิงถุงบักใหญ่พุ่นแหมตอนนี้ก็ได้เวลาเลิกการเลิกงานห้าโมงแลงแล้วรถก็สิหลายแหน่ล่ะจักหน่อยมื้อนี้ก็สิหาแวะป้อมยามซะก่อนช่วงนี้ก็ใกล้สิฮอดมื้อกินเลี้ยงแล้วพัสดุก็สิเต็มหน้าป้อมยามเลยเด้พี่น้องผู้ลางคนเพิ่นบ่อยากออกไปซื้อชุดทางนอกเพิ่นก็สั่งเอาเนาะจ้าหนึ่งในนั้นก็มีโสรยานำนี่ล่ะก็สิสั่งมา สองสามชุดละเด้หากแต่ว่าบ่ทันละเข้าธีมของเพิ่นจักเทื่ออยู่ธีมการแต่งกายกินเลี้ยงของบริษัทโสรยาก็สิเป็นธีมชุดงานวัดเนาะพี่น้องเห็นบ่เว้าบ่ทันละขาดคำหัวหน้าเพิ่นละเอิ้นว่าโสรยามีห้องเอื้อยบ่ยื่นมาให้นำแน่ว่าซั้นหาพัสดุได้ครบแล้วโสรยาก็สิกลับห้องกลับหอซั่นตัวโอ้แต่ว่าลืมข้าววังบ่ายสี่โมงเบิ่งเขาแข่งกีฬาอยู่นึกอยากกินก๋วยเตี๋ยวแห้งโสรยากับพี่สาวก็ได้โทรสั่งป้าข้างโรงงานก็สิสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้งเส้นเล็กคือกันเด้หากแต่ว่าโสรยาเอาแต่ลูกชิ้นเปิดเบิ่งเด้อหนูอันใดมีแต่ลูกชิ้นหั่นน่ะโสรยาก็ได้แต่จับออกมาแยงเบิ่งก๋วยเตี๋ยวแห้งนี่ก็ในราคาถุงละสามสิบบาทถ้าโสรยากินก๋วยเตี๋ยวหรือว่าอิหยังก็ซ่างสิมักลูกชิ้นมากกว่าหมูความรู้สึกก็คือว่าลูกชิ้นมันก็สิเคี้ยวง่ายกว่าหมูเอาตอนนี้ก็กลับมาฮอดห้องฮอดหออีหลีแล้วเด้บัดทีนี้ก็สิหาเตรียมถ้วยเตรียมชามกินก๋วยเตี๋ยวแห้งนี่ล่ะจ้าพี่น้องโสรยาก็สิปรุงมาแต่ร้านนำแน่เด้นี่รสชาตินั่นบ่เผ็ดจัดจ้านสะใจบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวแห้งร้านนี้นี่โสรยาก็ยกนิ้วโป้ให้เพิ่นเลยเด้อจ้าเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบบ้านๆสูตรแบบโบราณโบราณเนาะจ้าพี่น้องก็สิหอมบักถั่วดินแล้วก็กระเทียมเจียวนี่ล่ะจ้าพี่น้องแนวอยากแนวกินของโสรยาในช่วงนี้ก็สิประมาณนี้เลยมีแต่เมนูเส้นนี่ล่ะเป็นหลักก็สิบ่ค่อยเข้าครัวปานใดเด้ช่วงนี้บ่แม่นว่าบ่อยากเฮ็ดแนวกินกินเองเด้ก็อยากเฮ็ดอยู่หั่นล่ะหากแต่ว่าร่างกายมันบ่ไหวอีหลีเนาะพี่น้องบ่มีเรี่ยวบ่มีแรงอ่อนเพลียคือจั่งคนสิเป็นไข้อยู่ตลอดเวลานี่ล่ะกินของคาวแล้วเรียบร้อยโสรยาก็สิมาต่อของหวานเลยจ้าอันนี้ก็สิเป็นสาลี่ที่โสรยาซื้อมาแต่แมคโครหั่นล่ะในราคาหน่วยละสี่สิบบาทเบิ่งแหน่เป็นหยังใหญ่เท่าหน้าคนใหญ่สมใจสมราคาเพิ่นอยู่หั่นล่ะก็เพราะว่ารสชาติมันก็หวานดีอยู่แหมแช่ตู้เย็นกินแบบฉ่ำๆแก้เผ็ดนี่โอ้ยแบบเลิศเลยค่ะนอกจากบักทุเรียนบักแตงโมกับบักสาลี่นี่ล่ะที่โสรยามักกัดไปน้ำแตกเต็มปากเย็นๆแบบฉ่ำๆหลังจากกินบักสาลี่โสรยาก็เผลองีบหลับไปชั่วโมงกว่าพุ่นเด้พี่น้องตื่นขึ้นมาก็หิวอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้แนวอยากแนวกินของส้มของแซวก็สิมาดู๋แหน่ล่ะจักหน่อย ก็สิจางปากจางคอเนาะ นี่เด้อจ้าพี่น้องวิธีตำบักยมของโสรยา ก็สิโยนลงตำเทื่อละหน่วยเทื่อละหน่วยหั้นล่ะ สิตำแต่บักยมก่อนเด้ ถ้าตำบักพริกพร้อมบักยมนั่นบ่กระเด็นเข้าตาค่ะ เฮาก็สิตำจนว่าแหลกละเอียดวนไปพู้นล่ะ หลังจากนั้นก็สิมาทำการปรุงรส นี่ก็สิใส่เป็นบักพริกผง ตามด้วยชูรสจักนิดหนึ่ง ต่อด้วยน้ำตาลจักช้อนใหญ่หนึ่ง ก็สิเน้นน้ำตาลแหน่ล่ะจักหน่อย สิ่งที่ขาดบ่ได้นี่เลยจ้า ความแซ่บความนัว ใส่เครื่องครบแล้วเรียบร้อยก็สิทำการยั่วยั่วยั่วโคเลโคเลส่วนผสมมันเข้ากันซั้นตั่ว ซิมเบิ่งรสชาติได้ที่แล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า